นี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung Channel นะครับ มีหนังสือด่วนที่สุดแจ้งข้อสั่งการ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องศึกษาความเหมาะสม ปรับอัตราค่าแรงขั้นต่ำและ การปรับอัตราเงินเดือนสำหรับ อัตราเงินเดือนสำหรับกลุ่มข้าราชการพลเรือนและเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อเสนอให้ที่ประชุมครม.ภายในเดือน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานายธวัชชัยจันทไพศาล ศิลป์ ที่ปรึกษาประจำสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีปฏิบัติข้าราชการแทน เลขาธิการคณะรัฐมนตรีมีหนังสือด่วนที่สุดแจ้งข้อสั่งการนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปศึกษาความเหมาะสมในการ ปรับอัตราค่าแรงขั้นต่ำและ การปรับอัตราเงินเดือน สำหรับกลุ่มข้าราชการพลเรือนและเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อเสนอให้ที่ประชุมคณะกรรม คณะรัฐมนตรีครม.พิจารณาภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนังสือด่วนฉบับดังกล่าวระบุว่า ด้วยในข่าวประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกรัฐมนตรีเสนอว่าตามที่รัฐบาลได้แถลงนโยบายต่อรัฐบาลไว้ว่า รัฐบาลมีนโยบายในการสร้างรายได้สร้างชีวิตและ ของคนไทยให้มีเกียรติมีเงินเดือนและค่าแรงขั้นต่ำที่เป็นธรรม สอดคล้องและเพียงพอต่อปัจจัยด้านการดำรงชีวิต อย่างมีศักดิ์ศรีนั่นจึงยอม จึงขอ มอบหมายดังนี้ หนึ่ง ให้กระทรวงแรงงานเร่งรัดการศึกษาความเหมาะสมและเป็นไปได้ในการปรับ อัตราค่าแรงขั้นต่ำ และรายได้ผลให้คณะรัฐมนตรีทราบโดยด่วน สอง ให้รองนายกรัฐมนตรีนาย ปานปรีย์ พหิทธานุกรในฐานะประธาน กรรมการข้าราชการพลเรือนรับไปเร่งรัดให้สำนักงานคณะ กรรมการข้าราชการพลเรือนร่วมกับกระทรวงการคลัง สำนักงาน งบประมาณ สำนักงานพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องศึกษาความเหมาะสม และเป็นไปได้แนวทาง กรอบระยะเวลาและผลกระทบของการปรับอัตราเงินเดือนสำหรับกลุ่มข้าราชการและพลเรือน และเจ้าหน้าที่ของรัฐให้ชัดเจน และรายงานผลให้คณะรัฐมนตรีทราบโดยเร็ว ภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ